มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ ประเทศไทยได้รับการจัดให้อยู่อันดับที่ 6 เป็นประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าอยู่ และกะเหมาะให้ชาวต่างชาติมาเฮ็ดงานหลายที่สุดในโลก จาก 53 อันดับทั่วโลกครับ จากรายงานของ Expat Insider 2023 เพิ่นจัดทำโดยเว็บไซต์ Internations ซึ่งมีเครือข่าย Expat เป็นสมาชิกกว่า 5 ล้านคนทั่วโลกครับ เกณฑ์การจัดอันดับเทื่อนี้เขาก็เบิ่งจากรัฐบาล ภาษา ที่อยู่อาศัย และก็วิถีชีวิตดิจิทัลครับ ซึ่งไทยก็นับอยู่ในลำดับที่ค่อนข้างสูง ในรายงานระบุนำครับว่าประเทศไทยมีระดับความสุขต่อการไปอยู่ไปเฮ็ดงานของ Expat ร้อยละ 86 สูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งโลกครับ โดยเกณฑ์ที่เฮ็ดให้ไทยได้คะแนนดีก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิต ปัจจัยที่เอื้อต่อการย้ายไปเฮ็ดงาน เช่น ค่าตอบแทน การได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนระหว่างเฮ็ดงาน และก็ค่าครองชีพที่มีความเหมาะสมครับ นอกจากนี้ชาวต่างชาติร้อยละ 86 ก็บอกว่ารายได้ครัวเรือนเพียงพอต่อการที่สิมาอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าราคาบ้านในประเทศไทยถูก และก็ชาวต่างชาติ 9 ใน 10 พึงพอใจกับอาหารไทยที่มีความหลากหลาย วัฒนธรรมไทย และก็วิถีชีวิตกลางคืน เป็นปัจจัยที่เฮ็ดให้ชาวต่างชาติมักประเทศไทยหลายถึงร้อยละ 78 เป็นเสียงสะท้อนว่าชาวต่างชาติเห็นศักยภาพในโอกาส และก็มีความชื่นชอบประเทศไทย การเข้ามาของกลุ่ม Expat นั้นมีส่วนกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการสร้างรายได้ และก็การลงทุน และก็เพิ่มโอกาสการจ้างงานภายในประเทศนำครับ มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ